สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งฝุ่นขี้มันหรือว่าฝุ่นกากมันสวยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ฝุ่นกากมันหรือว่าฝุ่นขี้มัน หรือว่าปุ๋ยกากมันเนาะค่ะ แล้วแต่คนสิเอิ้น อันนี้เป็นฝุ่นที่ได้จากการหมักกากมันเพื่อเฮ็ดเห็ดฟางค่ะ รอบนี้เนาะค่ะ เฮาใส่เป็นกากดินผสมราก มันก็เลยจะมีรากมีหลายนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้เป็นฮากมันเนาะจ้ะ รากมันหรือว่าฮากมัน อันนี้ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันผ่านการหมักจากขั้นตอนการเฮ็ดเห็ดฟางเนาะจ้ะ เพราะว่าในการเฮ็ดเห็ดฟางแต่ละรอบก็คือเฮาจะหมักด้วย EM กากน้ำตาล แล้วก็รำอ่อน ปุ๋ยคอก นอกจากนี้ก็ยังมีปูนขาวในการปรับสภาพ แล้วเฮายังผ่านการอบเพื่อที่จะเฮ็ดเห็ดฟางเนาะจ้ะ อันนี้คือโละละค่ะพี่น้องจ๋า โละ เพราะว่าคือเพิ่นหมดเชื้อแล้ว หมดเชื้อแล้วก็เลยโละทิ้ง เอาไปเฮ็ดปุ๋ย เอาไปใส่ต้นไม้ เอาไปผสมดินปลูก หรือแม้กระทั่งเอาไปใส่ไฮ่ใส่นาใส่สวนเฮา ซึ่งคุณสมบัติมีหยังวะติ มันเฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮางามค่ะ อย่างอยู่สวนของยายนวลตอนนี้ก็คือ เวลาโละกากมันทั้งหมดก็จะเอาใส่โคนต้นส้มโอจ้ะ เอาใส่โคนต้นส้มโอ แล้วก็เอาคลุมพื้นดินนะคะ เพราะว่ามีค่อนข้างหลายเลยล่ะ บางเทื่อก็บ่ได้มีเวลาเอามาใส่ถุงใส่กระสอบให้ขายแบบนี้เนาะจ้ะ ยกเว้นช่วงใดโพสต์ขายมีคนเพิ่นสนใจเพิ่นสั่งเข้ามาก็จะแพ็คแล้วก็ส่งให้เพิ่นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือขายอยู่ในราคากระสอบละ 25 บาทค่ะ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ 20 กว่าโลค่ะ มื้อนี้ก็มีออเดอร์ส่งลูกค้าทั้งหมด 20 กระสอบเนาะค่ะ ขายกระสอบละ 25 บาทสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากจะได้ฝุ่นที่เหลือจากการเพาะเห็ดนะคะ ฝุ่นหรือว่าขี้มันเฮานี่แหละจ้ะ ไปใส่ไฮ่ใส่นาใส่ฮั้วใส่สวน ก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเด้อจ้ะ ถ้าเข้ามารับเองอยู่หน้าฟาร์ม มีราคาพิเศษให้จ้ะ ถ้าผู้ใดใช้หลายๆ อยากได้หลายๆ แต่ละรอบก็คือยายนวลจะลงให้ตลอดเลยว่าช่วงใดมีฝุ่นกากมัน อย่างตัวนี้ก็เหลือโรงเรือนสุดท้ายค่ะ ที่กำลังโละ เพราะว่าโรงเรือนหนึ่งเฮาก็จะใส่อยู่ประมาณ 3 ตันค่ะ ในการโละแต่ละรอบก็จะมีอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 ตัน อย่างรอบนี้ก็กำลังจะโละ อันนี้โละจากแปลงกองเตี้ยก่อนค่ะ นี่ค่ะ เนื้อของฝุ่นเฮาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่เป็นขี้มันเก่าเนาะค่ะ ที่อบแล้ว ที่ผ่านการใส่เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดบ่มีแล้วนะคะ ก็จะมีรากมันมีหยัง สามารถเอาไปผสมดินปลูก หรือว่าเอาไปใส่โคนต้นไม้ใส่หยังได้เลย ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีที่อยากให้ทุกคนลองนำไปใช้จ้า